สวัสดีค่ะ ชื่อธนิดาศรียันค่ะ ธรรมญาณกับการแยกธรรมะดีธรรมะเลวนั้นเป็นแบบไหน แล้วก็เข้ามาสอนเราแบบให้เราแบบแยกได้ยังไง คืออย่างนี้ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าทุกอย่างอ่ะมัน อยู่ที่จิตเราจะโฟกัส สมมุติว่า ถ้าจิตของเรา โฟกัสที่ ที่จะตัดความโลภโกรธหลงในจิตใจของตัวเองใน ขันธมารของตัวเองออก ธรรมญาณที่มาสอนและแนะวิธีการที่จะสลัดตัดกิเลสตัณหาโลภโกรธหลงออก ท่านก็จะมาบอกมาสอนแล้วก็แนะนำด้วยด้วยธรรมที่ละเอียดละออละมุนละม่อมทำให้เราเข้าใจ ตามธรรมนั้นๆได้อย่างแจ่มแจ้ง อย่างไม่มีข้อสงสัย นั่นคือธรรมะดีเนาะธรรมะดีจะแนะนำวิธีทางเดินแห่งอริยมรรคอริยผล คือการปฏิบัติทานศีลสมาธิ ปัญญา ว่ามันจะเกิดขึ้นแบบอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนั้นยังไง อันนี้คือพระธรรมญาณจะสอนเราอยู่ข้างในจิต เวลาที่เราอยู่ในวิปัสสนากรรมฐานจิตของเราก็เหมือนนักเรียนที่พร้อมที่จะเรียนรู้กับญาณทั้งหลายที่จะหลั่งไหลเข้ามาสอน ไม่ว่าญาณดวงนั้นนะจะเป็นญาณของจิตญาณดวงใดก็แล้วแต่ นักเรียนที่เป็นจิตเราอะต้องพร้อมที่จะเรียนรู้และทำความเข้าใจและพิจารณาธรรมนั้นๆตาม ด้วยสติและปัญญา นี่คือวิธีการฝึกสติและปัญญาของเราให้ให้มีความคมชัดแล้วก็มีความแข็งแกร่งกล้าแกร่งขึ้น ธรรมธรรมญาณแบบเป็นที่มาสอนในเรื่องของธรรมะเลวมีไหมถ้ามีอ่ะคือคือสอนแบบไหนเป็นยังไง ก็ต้องบอกว่าให้กลับมาดูที่จิตอีกถ้าจิตของเราอ่ะยังมีความอยากอยากได้อยากดีอยากมีนู่นอยากมีนี่อยากเอาอยากรู้อยากเห็นอยากคือมันมีความอยากอยู่ สิ่งที่จะมาล่อลวงจิตของเราให้หลงไปตามความอยากนั้นย่อมมีแน่นอนเพราะอะไร อ้าวก็เพราะว่าจิตของเรามันยังถอดถอนออกจากความอยากไม่ได้อ่า ธรรมะเลวก็คือกิเลสตัณหาอย่างหยาบอ่าอย่างละเอียดเอออย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดของเรานั่นเองที่จะเข้ามาบอกว่า อ้าว อ่ะไปซื้อหวยสิ อ้าว ไปเพ่งเอาลูกแก้วสิไปทำนู่นทำนี่สิเธอจะมานั่งให้ปวดแข้งปวดขาทำไมเธอจะมาภาวนาถอดถอนออกทำไมของเรานี่อะไรคือเขาจะแบบมีวิธีการที่จะมาล่อหลอกจิตของเราอ่ะให้เดินทางไปกับเขา ด้วยอ่า คือเขามีวิธีการของเขาล่ะ แม้แต่พระธรรมยานท่านก็ยังมีวิธีการที่จะสอนเราให้เข้าใจในวิธีการที่จะละโลภโกรธหลงได้แล้วทำไมอ่า อ่าธรรมะเลวอ่ะจะไม่มีวิธีการที่แยบยลล่ะ มันก็ต้องมีอยู่แล้วก็เรียกว่าเพราะจิตเรามันมีทั้งทั้งจิตธรรมและก็จิตมารอยู่ด้วยกันอ่าจิตมารคือจิตที่อ่า ที่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สังขารมีความยึดมั่นถือมั่นปรุงแต่งอัตตาตัวตนสักยะทิฏฐิมานะมันมีอยู่แล้วในจิตเราคือเรายังถอดถอนมันออกไม่หมด เออเรายังอยู่ในทางเดินหรือว่าขบวนการที่กำลังอถอดถอนสิ่งเหล่านี้อยู่เพราะฉะนั้นน่ะแน่นอนล่ะว่าทุกคนน่ะจะต้องเจอสภาวะช่วงที่ ธรรมญาณที่ที่เป็นธรรมะเลวที่เป็นเขาเรียกว่าธรรมะแห่งพญามารน่ะที่จะแบบว่าชักจูงอ่ะเพื่อให้จิตของเราออกจากการเพียร เธอนอนไปสิเธอจะมานั่งอดหลับอดนอนทำไมเธอจะมานั่งอดข้าวอดปลาทำไม เอาไปนู่นนี่นั่นอะไรของเขาล่ะเขาก็จะมีวิธีการที่แยบยลแล้วเขาจะเข้ามาแทรกซึมหรือ อ่าในจิตของเราเลยเขาจะมาได้ก็ต่อเมื่อจิตของเรา มีความอยาก เขาจะมาได้ก็ต่อเมื่อจิตของเราฟุ้งซ่านคิด ก็เรียกว่าจิตที่มันมีความคิดน่ะจิตมันไม่ว่างเนาะพอจิตมันไม่ว่างมันก็ย่อมฟุ้งซ่านคิดนั่นคิดนี่คิดอยากได้อยากดีอยากมีอยากรวยอยากเด่นเนี่ยมันก็คิดไปเรื่อยล่ะอ่ะตรงเนี้ยพญามารเขาเรียกว่าสังขารน่ะของเราอะมารน่ะที่อยู่ข้างในอะอ่าเขาก็จะมาแทรกซึม คือเราแบบ อ่าถ้าเราไม่ใช้สติอะในการฝึกฝนมาอย่างดีอะมันแยกออกยากยากมากๆเลยนะถ้าเราไม่ฝึกในเรื่องของของสติมาอะไรเงี้ยสติปัญญามาแล้วถ้าเราไม่เคยเขาเรียกว่าได้ยินได้ฟังธรรมะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์แบบ บ่อยๆซ้ำๆเราจะแบบแยกออกได้ได้ยากมากเพราะเขาจะมีวิธีการแทรกซึมที่ที่เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่ารู้ไม่เท่าทัน ส่วน ธรรมญาณที่ เป็นธรรมะดี ธรรมญาณที่เป็นธรรมะดีก็จะบอกสอนเราคือจิตของเราอ่ะเราตั้งจิตจิตของเราว่าเราจะ เพียรลดมานะลดอัตตาละลายกิเลสตัณหาอัตตาความลุ่มหลงความโกรธของเราให้สิ้นอขอเขาเรียกว่าขอพลังงานขอน้อมพลังงานขอธรรมของน้อมธรรมของพระพุทธองค์มาประทับลงที่ที่ตรงกลางจิตของเราเพื่อเพื่อเป็นเครื่องนำทางให้จิตของเรามันสว่างไสวและเห็นทางที่จะสลัดกิเลสตัณหาไอ้พวกอวิชชาทั้งหลายเหล่านี้ออกไปจากจิตของเรา ท่านก็จะมีเขาเรียกว่าเกิดเป็นเขาเรียกพระธรรมญาณที่ปรากฏนะเป็นคำสอนนะขึ้นในจิตของเราว่า แนะทำอย่างนี้นะลูกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นปัจจตังนะ คือมันเกิดขึ้นกับเราเราถึงพูดได้แต่ มันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นกับหลายๆคนแต่ถ้าคุณอยู่ในความเพียร คือสิ่งเหล่านี้ย่อมเกิดขึ้นกับกับคนที่อยู่ในความเพียร เพียรแล้วก็จิตต้องน้อมในธรรมของพระพุทธองค์ด้วยนะธรรมะที่พระองค์ทรงเมตตาสอนสัตว์โลกอ่ะพระองค์ทรงสอนอะไรเอ่อพอจิตเราเข้าไปน้อมน้อมบ่อยๆเข้าน้อมบ่อยๆเข้า จิตหนาที่มันคลายจากความหยาบกระด้างลงอ่ะ มันก็จะอ่อนน้อมพอจิตอ่อนน้อมอ่ะก็จะเข้าถึงธรรมที่พระพุทธองค์อ่ะทรงตรัสสอนแก่สัตว์โลกได้อย่างไม่ยากเย็นอะไร ขอเพียงแต่ใจของเราอ่ะให้มันอ่อนน้อมเข้าไว้ แล้วก็ธรรมทั้งหลายที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ได้ อบรมสั่งสอนเราอ่ะก็จะเข้ามาเขาเรียกว่ามาประกบมาประทับมาประคองจิตของเราเพื่อให้เราอ่ะได้เดินเขาเรียกว่าในทาง แห่งความเห็นถูกได้อย่างแบบตรงทางไม่ออกนอกลู่นอกทาง การเดินทางอ่ะไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีมาร จะบอกว่าทุกช่วงเวลาแห่งการเดินทางของจิตนะ คือมารน่ะ จะมาแทรกซึมตลอดแล้วหาช่วงหาจังหวะหาโอกาสที่จะมาแทรกซึมและดึงจิตของเราออกจากเส้นทางแห่งแห่งมรรคนี้ตลอดเวลามันอยู่ที่ว่าเราอะฝึกจิตของเราไว้ดีแค่ไหนมันอยู่ที่ว่าเราเพียรมากน้อยแค่ไหนถ้าเราอ่อนล้าหรือว่าขาดความเพียรมีความขี้เกียจ ง่วงเหงาหาวนอนก็เรียกหย่อนยานในความเพียรแน่นอนล่ะอ่าเขาเรียกว่าธรรมะเลวอะย่อมเข้ามาครอบงำให้จิตของเราแบบเศร้าหมองแล้วก็ติดอยู่กับความไม่รู้ไม่รู้คือไม่รู้อะไรคือไม่รู้ทางที่จะเดินออกจากกองทุกข์เออรู้รู้อะไรรู้ทางที่จะเดินออกจากกองทุกข์คือ ไม่รู้ว่าคนอื่นรู้ยังไงแต่เราอะปฏิบัติเรารู้อย่างนี้เพราะเราอยากรู้ว่าทางที่จะเดินออกจากกองทุกข์อะ มันต้องเดินจิตแบบไหนพอเราน้อมที่จะเข้าไปเขาเรียกว่าไปค้นหาธรรมที่จะแบบ เป็นธรรมที่จะนำพาจิตของเราเดินออกจากกองทุกข์ก็จะเกิดสภาวะธรรมญาณที่สอนเราอยู่ในจิต จิตน่ะที่เข้าถึงพระธรรมญาณนะเขาเรียกว่าไม่ต้องสอนซ้ำฟังทีเดียวแล้วแจ้งกระจ่างแบบสว่างโพะเลยมันมันไม่มีข้อสงสัยไม่มีความขัดแย้งไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมันสว่างแล้วมันมันกระจ่างแจ้งไปตามธรรมนั้นพอเห็นเราเห็นตามแบบธรรมนั้นแล้วจิตของเรามันจะแบบว่างอย่างสงบเย็นสบายกลายเป็นความเบิกบานก็เรียกว่ารู้ตื่นและเบิกบานจิตมันจะไม่อยากหลับอยากนอนมันจะแบบอยากอยู่ในความเพียรเพียรทำอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันไม่อยากหลับมันจะตื่นของมันอยู่อย่างนั้นถ้าเราฝึกจนเกิดความเคยชินจิตก็จะแบบเขาเรียกว่าตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา ก็ประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ